น้องอะไรใช่ไหม
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมพามาอยู่กับคุยก้องวันที่14นะครับมาอยู่ที่โคแดงงามพร้อมเพย์ครับหรือว่าฐานพูนก้องน้องนัดจาก ขายโคผู้ใหญ่บ้านบางดีครับคู่นี้ชิงเงินเดิมพันกัน720,000จะพบกับโคนินามเสกสรรเล็กคงจากไกครับขายโคบันนังสตานะครับมาเล่ความพร้อมของฐานพูนในแดงนะครับ เล่ความพร้อมแล้วก็ความกูใจชนมามั้งนะมั้งเนาะ
ชนะหนึ่ง
ชนมาหนึ่งคนชนะหนึ่งนะ
ชนะหนึ่ง
ทางชนมันเพื่อมั้ง กบเครื่อง
กบเหลืองครับ
ชนเนี่ยมัดกว่าโตกบเครื่องครับ
เดินเลี่ยมจะต่าง
ชนเลี่ยมชนทางครับคู่นี้ไฟชนะครับได้รับของรางวัลพร้อมถ้วยรางวัลเกียรติยศเสื้อสามารถจากฐานตะวัด ชัยมาทองหรือว่าฐานอัยการตอยนะครับ
อายการต้อย
มาคอยรุ่นคอยเชียร์
ขอบคุณอายการต้อยนะครับที่บอกรางวัลนี้นะครับ
ครับ แล้วก็คุย
โอเคแดงงามโอเคนะครับ
ของ วันที่14นะครับคอยติดตามในช่องทางของ YouTube สืบสานวัวชนช่างภาพของเราตากล้องของเรากับซี่ปานการะเกตพาไปเล่ความพร้อมความสมบูรณ์อีกสักครู่ไปเล่กูชนครับโคนินห้ามซิกสั้นเล็กครับเดี๋ยวตามผมไปครับ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมเกียรติจะเมามาอยู่กับคุยกี่ขู่นึงครับของวันที่14เดือนกันยายนของสนามสงโพสเตเดียมมาอยู่ที่โคนินห้ามซิกสั้นเล็กกับของจากไก่ไข่โคมานั่งสตานะครับตัวนี้ควานเลี้ยงก็เขาบอกว่าชนะคนมานี่มันไม่งด นะครับเป็นชนก็ตายใจเขาเลยนะ ชน ใจเขา ชนชายปลายยศนะครับพบกับโคแดงงามพร้อมเพรีครับ เรียกว่าการพูดนะครับ ของน้องนัดนะครับไก่โคผู้ใหญ่บ้านบ้านบางดีชิงเงิน1,000 กับ 720,000 บาทนะครับโคนี้ฝ่ายชนะนะครับรับของรางวัลถ้วยรางวัลเกียรติยศเสื้อสมาจากทันตวัชชัยมาตองหรือว่าทานายการตอยนะครับอยากให้ขวัญเลี้ยงได้แรงไรกับ ปักหัวเชียร์ทิพที่ได้ว่ามาเชียร์มาชุมมาชมกัน
ครับก็ที่ต่างกันครับแต่ ให้มันเจอมาเจียกันครับ
ช่วยมาเชียร์นะครับ
ทำให้ใกล้ได้จนแน่นอนครับ
ความสมบูรณ์เต็มร้อย
ครับ
ตอนนี้ถ้าไม่อุบิเหตุไม่ใกล้กาบอลรถชนแน่นอน
ครับ
นะครับเป็นการยืนยันนะครับ
ไม่เจ็บไม่กายจนแน่นอนนะ
คอยติดตามชมนะครับอยากดูย้อนหลังก็เข้าไปในช่อง YouTube สืบสานวัวชนโดยซี่ปานนะครับ
ก็ นี่คือนินงามเซ็กซันเล็กนะครับ
ครับหรือว่าเข้าไปช่องทางของอาจารย์บัณฑิตบำรุงชัย
เป็นกว้านไปมั้ง
นะครับเลยความพร้อมความสมบูรณ์ของวัวนะครับขอบคุณพี่ต้นนะครับสวัสดิ์แมว ผิวน้องวาว่านะครับปีมันสนามจิบูตุงโบสเตเดียมทุกท่านทุกคนโดยเฉพาะว่านวัวทุกกายทุกโคกที่ว่ารวมมือสืบสานอนุรักษ์กีฬาพื้นบ้านวัวชนเข้าไปดูย้อนหลังนะครับอย่าลืมช่อง YouTube สืบสานวัวชนกับผม
เป็นแรงใจนะครับเป็นแรงใจนะครับ